เราไม่เคยได้นอนในหมู่บ้านเลยค่ะเพราะเขมรมันขึ้นมาเผาหมู่บ้านค่ะ เพราะฉะนั้นขอบคุณแม่ทัพนะคะขอบคุณมากที่เอาประเทศไทยคืนซึ่งเราโกรธเขมรมากแล้วจะไม่มีวันคืนดีกับเขมรเลยค่ะเพราะว่าบรรพบุรุษบอกไว้ว่าเขมรมันเชื่อใจไม่ได้ ฝากแม่ทัพด้วย
มีแต่คนรักท่านแม่ทัพภาคที่2ล่าสุดนี้ท่านไปที่ม.ธรรมศาสตร์นะครับฮือฮา สบายดีสวัสดีครับทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง มาดูคลิปนี้ดูแล้วก็อมยิ้มดูมีความสุขนะครับ ล่าสุดนี้นะครับท่านแม่ทัพภาคที่2ท่านไปที่ม.ธรรมศาสตร์นะครับ ก่อนทิ้งท้ายท่านก็ได้ถ่ายรูป กับ นักศึกษาเด็กๆวัยรุ่นนะครับ เยอะมากๆนะครับทุกท่าน แต่ก่อนอื่นนะครับมาดูคุณป้านะครับที่เดินทางมาจากหนองคาย ร้องไห้นะครับดีใจนะครับได้เจอแม่ทัพในดวงใจนะครับ
ท่านแม่ทัพคนหาข้ามพุ่นดังสายหนองคายนั่งรถไฟมาเมื่อคืนนี่ตี 4กูสิมาถึงจะมากราบหัวใจของคนไทยขอเว้าเล่าเลยค่ะคนบ้านเดียวกันกับ แม่ทัพของเฮาอ่ะ มานั่งรถไฟมาเป็นคนนิสัย จะมาบอกขอเว้าเล่าด้วยว่าแม่ทัพบ่ได้นอนเลยคนไทยหัวใจรักชาติขอเสียงนะ คนไทยหัวใจรักชาติ สู้สู้ คนไทยหัวใจรักชาติ ท่านแม่ทัพอย่าทิ้งประชาชน ความหวังของท่านแม่ทัพ คือความหวังของคนไทยทั้งชาตินะคะ จากหัวใจคนไทยค่ะคนไทยรักท่านมากเลยค่ะ
นี่แหละครับทุกท่านคนดีไปที่ไหนทำเพื่อบ้านเมืองคนก็รักคนก็ชอบนะครับ ที่รูปที่ผมขึ้นเนี่ยครับผมรู้สึกว่าท่านดู อบอุ่นนะครับมีกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยที่ไปให้กำลังใจนะครับ อันนี้คือจัดขึ้นที่ธรรมศาสตร์นะครับแม่ทัพภาคที่2ถ่ายทอดจริงจากใจ ก่อนทิ้งท้ายด้วยการ ถ่ายภาพร่วมเฟรมแห่งความทรงจำ หลังบรรยายพิเศษที่คณะศิลปศาสตร์ม.ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นักศึกษา ต่างชื่นชมแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่2ที่ถ่ายทอดทั้งวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ และหลักธรรมอย่างตรงไปตรงมา บรรยากาศท้ายงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นนักศึกษาขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึก กับแม่ทัพ บรรยากาศเป็นกันเองสะท้อนความประทับใจและการยอมรับจากคนรุ่นใหม่ นะครับ ผมเนี่ยก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกจริงๆนะ ตั้งแต่ที่อยู่ในเมืองไทยมา 20 ปี ก็ไม่เคยเห็น ทหารนะครับทหารไทยยศระดับนี้ ที่จะเข้าถึง ประชาชนแล้วก็ประชาชนเข้าถึงสามารถถ่ายรูปกอดรูปกอดได้หอมแก้มได้นะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ อันนี้คือตามที่เห็นไม่เคยเห็นจริงๆนะ คือแสดงให้เห็นว่า ท่านแม่ทัพไม่ถือตัวนะครับ ง่ายไม่มีการ ต้องใช้คำว่าแบ่งก็ได้นะ ไม่มีการว่าแบ่งชนชั้นหรือยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆนะ หมายถึงชาวบ้านทั่วๆไปเด็กมือคงแม่ค้าหอมแก้มกอดหอมสบาย ไม่ถือตัวเอาต้องใช้คำว่าไม่ถือตัวมันก็เลยทำให้คน พี่น้องส่วนมากในประเทศไทยเนี่ยคือรักท่าน นะครับ แล้วอีกอย่างคือท่านเนี่ยทำให้ภาพพจน์ของทหาร นะครับ ดีไปเลยอะนะครับทำไมผมถึงว่าดีคือมันก็จะมีคนบางกลุ่มนะครับคนบางกลุ่มที่มองว่าทหารเนี่ย มีแต่ปฏิวัติยึดอำนาจเต็มที่ก็ทำได้แค่นั้นทำอย่างอื่นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อันนี้มันก็เลยทำให้ภาพทหารดูน่ากลัวดูไม่น่าไปสัมผัส ไม่น่าไปถ่ายรูปเอาง่ายๆครับมองว่าทหารคือตัวปัญหา ในระบอบประชาธิปไตยอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คืออีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าถ้าในมุมที่ท่านแม่ทัพแสดงให้เห็นทุกวันนี้คือ ทำไมทหารดูน่ารักไปเลย นะครับจากปกติ ตัวแม้กระทั่งตัวผมเองนะเวลาดูการเมืองไทยเมื่อก่อนเนาะ เวลาเห็นทหารเนี่ยรู้สึกว่าทหารคือตัวปัญหาตัวทำให้ระบอบประชาธิปไตยหยุดชะงัก ตัวปัญหาที่ทำให้ประเทศไม่เจริญไม่พัฒนาก็เพราะทหารออกมาปฏิวัติยึดอำนาจทำให้นานาชาติเนี่ยลดความน่าเชื่อถือของประเทศไทยนั่นนี่คือมาในยุคแม่ทัพภาคที่2ทำไมได้เห็นแบบ เห็นเต็มๆเลยว่า มุมน่ารักน่ารักของทหารก็มี นะครับ มุมที่ ดูโหดร้ายกลายเป็นนุ่มนวลนะครับ แต่ว่ามาดูในอีกภาพหนึ่งนะครับทุกท่านอย่างเช่นภาพนี้ ท่านก็น่ากลัวนะครับตอนที่อยู่ตามแนวหน้า หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับศัตรูหมายถึงฝ่ายตรงข้ามคือกัมพูชา ท่านก็ดุดันสายตาท่านนี้ก็น่ากลัวนะครับ แต่มาในมุมหนึ่งเนี่ยโอ้โหดูมีความสุข แล้วชาวบ้านเนี่ยนะคือโดยเฉพาะนะครับในตามแนวชายแดนนะครับที่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ย เวลาท่านแม่ทัพลงพื้นที่ท่านก็ พูดอีสานนะครับ พูดกลางนะครับ ผสมผสานทำให้เกิดความอบอุ่น ระหว่างชาวบ้านที่ต้องการกำลังใจ ใน ตอนที่ปะทะกันนะฮะ ผมรู้สึกว่าท่านแม่ทัพไปไหนคนก็รักจริงๆนะ ไม่เคยเห็น อันนี้เป็นครั้งแรกนะเนี่ยนะครับ ทีนี้คือใกล้จะเกษียณ ท่านก็ ไม่น่าจะต่อนะ ทุกคนคิดว่าต่อไหมลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ตามที่ผมฟังสัมภาษณ์ แล้วก็นักวิชาการหลาย ๆ ท่านก็พูดนะครับว่าไม่ตาม system นะครับในภาษาไทยไม่รู้เรียกว่าอะไรนะฮะ ตาม system ของระบบข้าราชการในไทยเนี่ยเกษียณก็คือเกษียณ ไม่มีการต่ออายุ แต่ว่าที่ฟังข่าวบางข่าวก็บอกว่า ในหลวงท่านอะไรนะยื้ออะไร6 เดือนจะอะไร อันนี้ก็ยังไม่แน่นอน นะครับ ผมว่าน่าจะเกษียณจริง ๆ แล้วนะครับ เพราะว่าเห็นมีการพูดถึง ท่านแม่ทัพคนใหม่ที่จะเข้ามาแทน แล้วก็รักชาติรักแผ่นดินนะครับ แล้วก็ไม่แพ้ท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับ โหดพอๆกัน นะครับ เห็นว่าอย่างนั้นเด็ดขาด เรื่องปัญหาไทยกัมพูชานี่ไว้ใจได้ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมานะครับ ส่งกำลังใจให้ท่านแม่ทัพภาคที่2โดยการกดรูปหัวใจรัวๆนะครับ ขอบคุณครับ สบายดี